สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพิ่งมาถึงวัดภูกุ้มข้าวนะคะ เดี๋ยวพามาเดินดูบริเวณรอบๆก่อน โอ้โห ครึกครื้นมากเลย รู้สึกว่ามีผู้คนก็
เราต่างๆมีเจ้าภาพนะฮะ
มาเยอะอยู่นะคะวันนี้
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะก็ มีโอกาสนะฮะกลับขึ้นไป อนุโมทนาบุญนะให้กับ
เดี๋ยวขอเดินสำรวจดู
คณะสายบุญที่เดินทางมาเป็นเจ้าภาพโรงทาน
รอบๆก่อน
เวลาเมื่อสักครู่นะครับขออนุโมทนากับคุณกิติมานะครับประเสริฐศักดิ์นะครับพร้อมด้วยคณะสายบุญเทพมหานครนะครับ
นะคะ
ได้นำขนมจีนน้ำยามาตั้งโรงทานนะครับแล้วก็ ในช่วงขณะนี้นะก็คณะสายบุญหลายท่านนะได้ เข้าไปสักการะหลวงปู่จุนนะครับหลวงปู่
พอดีเพิ่งมาถึงนะคะ
ที่วัดพระพุทธแห่งนี้นะได้นำนะเทียนพรรษา
วันนี้ ถือโอกาส
พร้อมทั้งเครื่องไทยธรรมนะฮะผ้าจำนำพรรษานะฮะไปถวายหลวงปู่นะฮะ
ออกมาทำบุญ หลังวันเข้าพรรษาวันหนึ่ง
ก
ตรงนี้เราอยู่ที่วัด
็แจ้งข่าวให้กับคณะสายบุญเราที่เดินทางมานะครับ
ภูกุ้มข้าวนะคะ
ท่านใดที่อยากจะนะขึ้นไปไหว้บรมธาตุก็เชิญขึ้นไปที่บริเวณหน้าศาลานะครับท่านใดที่ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงอยากจะมาขอพรบารมีของปู่สุวรรณคราช
รู้สึกว่าจะมีผู้คน ก็มากราบไหว้
ก็เรียนเชิญที่บริเวณเต็นท์กองอำนวยการนะครับ
นะคะเหมือนกัน เนาะ มาดูมุมน้ำตก
มีดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา
กันก่อน
พร้อมทั้งผ้าสำหรับเขียนชื่อนะเป็นผ้ามงคลผ้าสีเหลืองสีทอง พร้อมทั้งธูปหอมนะฮะจำนวน7 ดอกด้วยกันนะฮะคุณแม่ตาเตรียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวสักพักเราลงไปกราบพระข้างล่างกันนะคะ
รอคณะสายบุญเราเดินทางมาก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้อย่างท่วงทันนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะฮะที่กองอำนวยการนะฮะตามจุดต่างๆได้
สวยงามค่ะ
ในวันนี้ท่านใดที่นะฮะได้เตรียมเครื่องไทยธรรมไทยทานมาเพื่อถวายพระนะครับเรียนเชิญที่กุฏิพระเดชพระคุณหลวงปู่นะฮะซึ่งอยู่ตรงบริเวณที่เราจะขึ้นไปหน้าศาลานี่เองนะฮะ ซึ่งในช่วงตอนนี้ก็นะฮะมีคณะพุทธศาสนิกชนนะฮะเดินทาง เข้าไปนะฮะรอคิวกันถวายนะฮะเครื่องไทยธรรมนะฮะเครื่องไทยทานนะครับรวมถึงเทียนพรรษา ผ้าจำนำพรรษาด้วยนะฮะ ผ้าอาบน้ำฝนนะฮะขออภัยนะผ้าอาบน้ำฝนเนาะนะครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับตามพุทธบัญญัติก็นะได้กำหนดช่วงระยะเวลา3 เดือน
ข้างหน้าจะเป็นมุมเต็นท์ที่ เราจะต้องลงไป กราบไหว้นะคะ เดี๋ยวสักพักเราค่อยลงไปกันเนาะ
มีคณะสายบุญนะครับวันนี้ทำกับข้าวนะครับมาเพื่อถวาย
เดี๋ยวขอดูความงาม รอบๆวัดก่อนนะคะ
มาถวายเพลใช่ไหม ทำมาเยอะไหมถ้าทำมาเยอะก็จะเผื่อ ผู้ที่มาทำบุญวันนี้ด้วยทำมากี่หม้อวันนี้
ไป เดี๋ยวเราเดินวนกันลงไปข้างล่างนะคะ
ไก่ย่างส้มตำใช่ไหม ขออนุโมทนา
เดี๋ยวไปชมความงามของพญานาคกัน
ยังเหลือไหม เอาละขออนุโมทนานะครับวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ หลายๆท่านก็ตั้งใจมานะครับทำบุญกัน หลายท่านก็แวะมาพักผ่อนบางท่านก็แวะมาขอพรนะครับ สักการะ
เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามารอบนี้
ที่วัดภูกุ้มข้าวช่วงนี้กำลังทำถนนใหม่นะครับเป็น
จะพัฒนาไปเยอะเลยนะคะ
ของยุทธศาสตร์ชุมชนเราด้วยนะครับจะได้เดินทางมาสะดวกสบายในหน้าฝนด้วยนะครับ
ปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นมุมนี้นะ
ขอขอบคุณ
น่าจะเพิ่งทำเสร็จแล้ว
ภาครัฐ รวมถึงทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมในการ
เดี๋ยวเราเลย
ทำให้นะครับเกิดถนนคอนกรีตนะครับ
ขอดูพื้นที่
จะได้สะดวกแก่การเดินทางมาทำบุญกัน
รอบๆก่อน
ทุกภาคส่วนในโอกาสนี้ด้วยนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง ประทานพรด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันเข้าพรรษานะครับหลายๆท่านก็มีโอกาสเดินทางไปนะตามวัดวาอารามต่างๆทั้งใกล้ชุมชนใกล้หมู่บ้าน แล้วก็มีโอกาสนะครับไป
องค์พญานาค
กราบสักการะบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลานะครับ
สีสวยมากนะคะ ขอเก็บภาพสวยๆก่อน
ที่ สวนอุทยานนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็หลายๆท่านก็มีโอกาสเดินทางไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงด้วยนะก็เป็นวัดของหลวงปู่เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็แวะมานะครับจุดสักการะบารมีของปู่พญานาคราช นะครับวิรูปักโขนะองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชสีทองนะที่วัดภูกุ้มข้าวนะอยู่ไม่ไกล
ผู้คนก็มาทำบุญกันเยอะแยะนะคะ วันเข้าพรรษา
นะครับ
อันนี้เป็นมุมของน้ำตก
ขออนุโมทนากับนะฮะครอบครัวของนะฮะ คุณบุญธรรมพลเยี่ยมนะครับพร้อมครอบครัวนะครับวันนี้มีศรัทธานะครับนำไก่ย่างส้มตำมาถวายเพล
ได้มากราบ
กับหลวงปู่อินนะครับที่วัดภูกุ้มข้าวขออนุโมทนา
ไหว้ ทำบุญวันนี้รู้สึกสบายใจค่ะก็
นะครับก็ขอนะครับอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นานทีปีหนเนาะเราจะได้ออกมาข้างนอกนะคะ
ขออำนาจในองค์พระรัตนตรัยนะบารมียิ่งใหญ่ของปู่พญานาคราชเหล่าเทพพยดาทั้งหลายจงประทานพร
ภาพบรรยากาศของวัด ภูกุ้มข้าวนะคะ
ให้ครอบครัวของคุณบุญธรรมพลเยี่ยมพร้อมครอบครัวนะครับ
นี่องค์พญานาค
สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการด้วยเทินนะครับขออนุโมทนา
ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูอีกมุมหนึ่งกันนะคะ
หลายท่านนะครับที่
ลองมาดูมุมนี้บ้าง
มาครั้งก่อนเคยมาขอพรองค์ปู่เอาไว้นะครับวันนี้ก็เดินทางมาเที่ยวจะเยอะเหมือนกันนะครับได้โชคใหญ่มากเลย
เนาะ ตามมาเลยจ้า
นะได้โชคใหญ่ด้วยเศรษฐีใหม่เมื่อวานก็มา ก่อนกลับบูชา ซื้อดอกปทุมมากับไปปลูกที่บ้านด้วยมาวัดภูกุ้มข้าวทำไมดอกกระเจียวเยอะจังว่างั้นเนาะนะครับ ชาวบ้านหรือว่าตัวผมเองที่แรกก็เรียกดอกกระเจียวเหมือนกันเป็นแปลงที่ก็รู้
อันนี้คือองค์พญานาค เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ
แต่ทางอาจารย์ดร.วิจิตรพร้อมคณะอาจารย์จากสวทจ.และก็มทรอีสาน อาจารย์บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าดอกปทุมมา
สวยสดงดงามจริงๆค่ะ
บอกว่าดอกปทุมมา เป็นสายพันธุ์มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นแปลงนะครับปลูกเป็นสวนขนาดใหญ่ ที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้เราได้ต้องไปถึงเชียงใหม่
เดี๋ยวขอเดินลงข้างล่างนะคะ
เรามาที่ร้อยเอ็ด
เดินลงบันไดก่อนนะคะ
ก็มาชมดอกปทุมมาของเมืองเชียงใหม่ได้เลยเหมือนกันนะครับเนาะ
เราจะได้เห็น มุมที่
ที่เราเห็นเป็นดอก
สวยสดงดงามขององค์พญานาคกัน
สีชมพู สีโอรส แล้วก็สีขาวเขาเรียกว่าดอกปทุมมา
ตรงนี้จะเป็นส่วนหางนะคะ
สามารถขยายพันธุ์
ส่วนหางขององค์พญานาค
เยอะขึ้นทุกๆปีนะครับหนึ่งต้นจะขยายพันธุ์ได้ใหม่ประมาณ 7-8 ต้น
เป็นงานที่วิจิตรบรรจงมาก
7-8 ต้นเรียกว่าดอกปทุมมา ทั่วบริเวณในช่วงหน้าฝนก็จะนะครับสวยงามงดงามนะฮะอันนี้ปลูกสำหรับ
อันนี้เป็นส่วนหางขึ้นมาหาลำตัวขององค์พญานาคค่ะ
ประดับประดาตกแต่งเป็นพุทธบูชาแล้วก็
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ให้ดู
ปลูกเสริมทัศนียภาพด้วยเขาเรียกว่าดอกปทุมมานะครับ
นะคะ ไล่ให้ดูทีละส่วนเนาะ
ตรงบริเวณหน้าเต็นท์ก็มี ตรงบริเวณด้านหลังองค์ปู่พญานาคราชก็มีนะฮะดอกปทุมมาใครอยากจะไปถ่ายภาพสวยๆก็มาได้วันนี้เรามาถึงดงแม่เพจ
สวยงามจริงๆค่ะ
วันนี้เรามาถึงดงแม่เพจเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเขตต่อใต้ภูดงแม่เพจ ป่าสงวนแห่งชาติ ขนาดใหญ่นะเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอยู่ทางด้านทิศเหนือเรานะครับถ้าอยากจะเห็นเทือกเขาสูงๆสวยๆ
เดี๋ยวเราแพลนกล้องขึ้นให้ดูนะคะ
ต้องขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับ ขึ้นไปบนพระธาตุจะมีสกายวอล์กนะฮะโดยรอบ
ขององค์พญานาคกันนะคะ
สามารถชมวิวดงแม่เพจได้เลย เคยได้ยินเรื่องเล่าว่านะฮะมีการ พนันขันต่อกันด้วยบอกว่าเมืองร้อยเอ็ดไม่มีภูเขาว่างั้น <laughs> ถ้าอยากเห็นภูเขาเมืองร้อยเอ็ดเชื่อมต่อกับเมืองกาฬสินธุ์ต้องมาที่ภูกุ้มข้าวนะครับ พอดี ทางคณะสายบุญ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับยินดีต้อนรับทาง คุณสกุณาประเสริฐศักดิ์ด้วยเนาะนะครับเนี่ยชุดสีสวยๆคนสวยๆนี่นะพร้อมด้วยคณะจากกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ
ตอนนี้ให้ดู
ขนมจีนน้ำยาเมื่อสักครู่นี้ก็ตั้งโรงทานนะครับเนาะ
ภาพขององค์พญานาคไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอามาใหม่อีกมีโชคให้โชคใหญ่กว่านี้จะเอามาอีก
เดี๋ยวเราก็วนลงไปข้างล่าง
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
พื้นที่ตรงนี้จะมีการปลูกดอกกระเจียวด้วยค่ะ มีทั้ง
เดินทางมาถึงแล้วบูชาเครื่องสักการะตามกำลังศรัทธานะครับจะมีผู้ของทางวัดนี่แหละเนาะ
สีม่วงสีขาวนะคะ
นะครับ ใครจะอยากจะบูชาอยากจะทำบุญสัก100,000เนี่ยก็เอาลงตู้บริจาคได้เลยนะฮะ
ตรงนี้จะเป็นดอกกระเจียวนะคะ
ลงนี้1 ล้าน
สีขาว
ก็ได้นะฮะ
พันธุ์สีขาวสีม่วงนะคะ
20 ล้านก็มี ลงไปแล้ว20 ล้าน นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดภูกุ้มข้าวด้วยเนาะนะครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย บางคนก็อยากจะไปกราบหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาหลวงปู่ใหญ่เนาะนะครับก็บังเอิญว่าที่จอดรถก็ไม่เพียงพอกันก็มีนะครับรถติดตั้งแต่เช้าหลายวันนั่นแหละตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพราะว่ามีพิธีใหญ่ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล เดินทางไป ร่วมสะสมบุญกุศลกันนะครับ หลายท่านก็มีโอกาสแวะไปหาหลวงปู่แล้วแหละเนาะนะครับ ยังมีโอกาสอีกมากมายนะครับท่านใดที่จิตใจเป็นกุศลก็มีโอกาสได้พบพระอริยสงฆ์
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งค่ะ
ได้มีโอกาสสั่งสมบุญไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับ ที่
เป็นภาพบรรยากาศขององค์
วัดก็มีช่างภาพนะฮะ
พระยานาคนะคะ ตอนนี้
รับถ่ายภาพอยู่นะอยู่ข้างหน้าอาจารย์ไปไหนเอ้ยนะอาจารย์ นะครับเห็นรับถ่ายภาพที่สวยใครอยากเก็บภาพที่สวยก็ติดต่ออาจารย์ สุรจิตอยู่ตรงเต็นท์ใกล้ๆกับองค์ปู่นั่นแหละเนาะนะครับรับถ่ายภาพอยู่ถ้าเรามีโทรศัพท์ที่สวยเราก็เก็บภาพบรรยากาศเลยนะครับเนาะ หลายท่านมาบอกว่ามาวัดภูกุ้มข้าวเขามาขอโชคขอหวยกันที่ไหนว่างั้นเนาะนะครับ ต้องบอกว่าการจะขอโชคเราก็เข้าไปไหว้องค์ปู่ก่อนเนาะนะครับนำเครื่องสักการะก็จะมีนะฮะธูปหอมนี่แหละ ธูปหอมแล้วก็ เครื่องสักการะที่ทางวัดจัดเตรียมเอาไว้ให้บูชาก็นะจะมี อยู่ที่กองอำนวยการนะครับทั้งไม่ต้องสดก็มีนะครับ ที่เป็นชุดสำหรับนะฮะสะดวกกับการ ไหว้ก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วย ได้หลายครูบาอาจารย์หลายท่านก็นะครับได้นำลูกศิษย์ลูกหาสายันนคราชเดินทางมานะครับร่วมในการสักการะบารมีขององค์ปู่ด้วยก็ขออนุโมทนาบุญเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างค่ะจะได้ไป
ครับ ขอให้บุญกุศลที่เราได้
จุดธูปขอพร
ตั้งใจเดินทางมาในวันนี้นะครับ
กัน
จงประสิทธินะครับอำนวยอวยพรประทานพรแล้วก็นะครับบรรดลบันดาลประทานบุญกุศล ผลแห่งการสั่งสมบุญกุศลตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
ตอนนี้จะเป็นลานนะคะที่สำหรับ
จงเป็นพลวะปัจจัยนะครับให้เราท่านทั้งหลายนะได้รับการ
ไปบูชา นะคะข้างหน้า
อำนวยอวยชัยจากเหล่าเทพ็ยดาทั้งหลายนะครับเพื่อให้บุญกุศลของเราได้สำลิดดังเจตนารมณ์ของเรานะครับ
ค่ะแล้วก
เพราะว่าบุญกุศลของเราที่ทำเอาไว้แล้วนะครับหากว่าได้รับพรอันประเสริฐจากเหล่าเทพยดาอนุโมทนาหรือว่า อยากจะเป็นอีกแรงผลักดันให้บุญกุศลของเราได้นะครับประสิทธิ สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของ
ก็ถ่ายให้ชมภาพบรรยากาศนะคะ
เราท่านทั้งหลายที่เกิดมาในพระพุทธศาสนาเนาะนะครับ พระพุทธศาสนานะครับได้กล่าวถึง พลัง แห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพยดาไว้มากมายเช่นเดียวกัน นะครับ นอกจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่านะครับทรงสั่งสอนเอาไว้ว่า ให้กระทำคุณงามความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้เบิกบานแล้วนะครับในตำราทางพุทธศาสนายังกล่าวถึงผู้ที่ได้เสวยบุญจากการ กระทำบุญกุศล คือเหล่าเทพยดาทั้งหลายนั่นเองนะ ดังนั้นเหล่าเทพยดาผู้ที่ได้เสวยบุญจากการได้ทำบุญเมื่อครั้งเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังคงวนเวียนอยากจะได้บุญกุศลเช่นเดียวกัน เหล่าเทพยดาเหล่านั้นก็จะเดินทางมาฟังธรรมกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพยดาเหล่านั้นนะฮะก็จะคอยอนุโมทนาบุญกับมนุษย์ทั้งหลายผู้ที่กระทำคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลการถวายทาน การร่วมทำบุญส่วนต่างๆนะครับเหล่าเทพยดาก็จะคอยอนุโมทนาด้วย อนุโมทนาเสร็จแล้วเทพยดาก็จะได้บุญกุศลจากการอนุโมทนาด้วย ดังนั้นก็จะมีบารมีของเทพยดาสถิตอยู่ ทุกหนทุกแห่งนะฮะที่มีคนใจบุญนะฮะเกิดขึ้น ในวันนี้พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะได้เดินทาง
รู้สึกประทับใจมากนะคะวันนี้
เข้ามาร่วมทำบุญ หลายๆท่านก็นะฮะร่วมอนุโมทนาบุญโดยการนะครับบูชาดอกไม้
เดี๋ยวสักพักเราจะไปบูชาเหรียญนะคะแล้วก็
ธูปเทียนนะขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุ
จะ
เข้ามาไหว้ องค์ปู่วิรูปักโขนาคราชนะขออนุโมทนาสาธุการและก็หลายๆท่านร่วม
ขอไปไหว้จุดธูปไหว้ท่านก่อน นะคะ
ในการถวาย จตุปัจ เครื่องไทยธรรมนะฮะเครื่องไทยทานเทียนเข้าพรรษาพระอาบน้ำฝนนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นช่องเสี่ยงทายนะคะ โยนเหรียญเนาะตรงนี้
ที่กุฏิพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะมีนะคุณพ่อใหญ่ทานะครับคอยอำนวยความสะดวกอยู่ตรงบริเวณกุฏิเนาะนะครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ ขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไป
ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
จุดธูปสักการะ
ก็จะมีคุณพ่อทายกนะครับอยู่ตรงบริเวณด้านหน้ากุฏิหลวงปู่ด้วยนะฮะเนาะ
ขอพรท่านก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาตามต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่า เราจะ
จะได้ ร่วมกันในการถวายทำบุญในวันเข้าพรรษาวันนี้ด้วยนะครับจะได้สะดวก
เจอกันที่ไหนวัดไหนยังไงนะคะ สำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะยังไงฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะแล้วก็
ที่บริเวณด้านหน้าองค์ปู่ก็จะมีนะฮะเต็นท์สำหรับนะฮะจุดธูปเทียนบูชานะครับมีคำกล่าวบูชาเป็น
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเราจะไม่พลาด ว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเจอกันที่ไหนอย่างไรเนาะ
บทสวดที่ยาวนะครับเพราะว่าได้นำมาจาก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ
คำสอน จากหนังสือพระไตรปิฎกนะครับเขาเรียกว่าขันธ